ดีครับ ตอนนี้เราก็พบเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ วันนี้เรามาตามหาควานออดนะครับผมไม่รู้ไม่เห็นหน้าหลายวันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนครับ
นี่ข้างๆนี่เป็นพลายบัวทองนะครับ
เออ หันไปหน่อยครับ
นี่ครับ พลายบัวทองนะครับ
พลายบัวทองครับที่เราไม่เคยมาถ่ายสักทีเลยนะครับผม
เห็นแต่ควานออสเขาถ่ายประจำนะครับ โอ้
ตกมัน
ตกมันนะครับ
นะบทิต
เออไปไปไป
ตกมันด้วยนะครับผม
ครับเป็น
ครับ แล้วน่ากลัวนะครับผม
ขาเขาไม่ค่อยดีนะครับ
อ๋อ เดี๋ยววันหลังเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับผม เราต้องมีควัน เราเห็นแวบๆนะครับผมแวบๆแวบๆออส
นี่วันนี้บุกถึงถิ่นบ้านควานออส
นี่คือ ถึงบ้านของออสครับ มามือนี่พยานผีดอกเดอมามือนี่พยานผีดอกเดอมาโหลดเดอผี
ฟังเพลงดิเนี่ย
ลองเพลงครับ
นี่ครับ
มากินเนื้อย่างครับ โอ้ยครับ
เดี๋ยวหน่อยจีบอยเขากี่ละ อีกันเกียร์วอเซอร์
เออเป็นอะไรผมว่าอีนั่นเพราะเป็นอย่างคนอ่ะไล่ผมจนสุดสูอ่ะ
ตัวไหน
ฟอดทิพพี่นั่นแล้ว
เงี้ยบอก
เอ้า นี่ไงนี่คลิปนี่แม่ ไปถ่ายมาหันเนาะโอ้
ผมไม่ได้ยิน
ฮะ
ผมไม่ได้ยินดิ
เอามาช่างไหนครับไอ้ครับเป็นอยู่
ไอ้น่าสวนครับ
อ๋อไอ้สวน
เดี๋ยวสวนนั่น งานอะไรเมื่อเสีย เสีย สิเมื่อยนี่โอ้ยตัดยามากเลย ตัดยาเสร็จ
ไอ้ ที่ริมก้นเป็นยังไงไอ้
ฮะ ก็นี่แหละ
ดีขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ขึ้นมาที่
อ๋อเป็นยังทีครับผม เด้อ
ล่าล่า
ฮะ
ล่าล่าล่ามันนี่ล่า
อ๋อ
โอ้คือดีเลยว่ะพี่ปรับน้ำ
ยางมันท่านเหลวอยู่ เราไปบ้านดินี่
บอครับ มาแต่ตัดหญ้าอยู่บ้านวิมานสวยก็เลยไป
ท่านจะได้รู้จักไล่ครับหมอหลาย
อีหลีเนาะที่เนาะ
อืม
ได้ยิน
มันได้ยินเลยใส่หน่อยสิเนาะ
เอออียินเฮ็ดไส้เลยเด้
ฮะ
นี่ครับผมเฮ็ดไส้เลย โยนมือใส่บักอย่างแห้งเลยเหรอปานนั้นเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
โอ้จะเห็นยังไง
นี่ครับผม
มันหุ่นหวยบ่มันนานอยู่เนาะ
นี่ครับ
เสียงมันบ่คุ้นเลย
ไอ้
เสียงมันบ่
พังวัฒนาได้ครับนี่ครับคู่หูของ พายสิริมงคลครับตอนนี้ครับอยู่ร่วมกันครับพี่น้อง
สวัสดีสวยควันเต้ยเร็วเดี๋ยวคนสวัสดีสวยเร็ว
เบ้ย สวัสดีสวยคนอีกแล้ว
เอาดีสวยเร็วเสียงดีสวย
โอ้
เสียง
พูดนะครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับฮะ
เสียง ธรรมดา
เออมันธรรมดาตัวนี้ครับผม <laughs> พี่เศร้าตกมันเลยบ่ครับ
เท่าแล้วครับเท่าแล้ว
อ๋อ
เท่าแล้วหมดแล้วครับ เท่าย่อยแล้วล่ะพอแล้ว
โอ้
อย่าย่อยหลาย
แตกต่างกันกับตอนย่อยแห้งเนาะพี่เนาะ
อย่าย่อยหลายมือ เพี่ย ไม่ย่อยก็ธรรมดาเดี๋ยวนี้ครับผมเป็นหยังหนอ
อ๋อ
ไม่ย่อยก็ธรรมดาเลย
โอ้เป็นจังซี่บ่ครับ นี่ครับหลังจากที่หายตกมันครับ เฮ้ยสุดยอดเลยครับผมบ่คือกันกับตอนที่ ยัง <laughs> ตกมันเนาะครับเนาะพี่น้องเบิ่งครับ อาการของพลายสิริมงคลครับพี่น้อง นี่ครับ
ใจดีครับ
เอาแต่มื้อนี้ก็คือเห็นเป็นยังไงเนาะมื้อนี้คือยิ้มๆซะนี่ครับเห็นที่ก็ยิ้มๆ
มันเมื่อยเฟียเฮ็ดหยังบ่ได้นี่
โอ้ครับครับผม
หุงยาก็ทันแล้วอยู่
ครับครับครับบ่เป็นหยังครับผมเข้าใจอ้ายอยู่ครับผมเข้าใจครับ
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยมื้อนี้
ครับ
อันนี้ได้อยู่ใจเฮ็ดได้อยู่แต่มันร่างกายบ่ไหวนะ
อ๋อครับผม
ร่างกายบ่ตลอด
ครับ บ่เป็นหยังครับผมเข้าใจอยู่
กายไปบ่รอด
เอาไปผูกไสครับนี่ครับ
นี่ผมมันนุ่มเลย
อ๋อ
ว่า
นี่ครับพี่น้อง
ที่ไหนอยู่ไหม มาเด้อ
บ่ต้องมีหยังมากมายครับพี่น้อง หูแห้งครับพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยครับพลายสิริมงคลครับ แตกต่างกันกับตอนที่ ตกมันแห้งครับตอนตกมันนี่โอ้ไล่ไปตัวทีบตัวเด่นครับพี่น้อง ไล่หอดแต่เขาของไล่สุภูสุคน มันเศร้าตกมันแล้วก็ดีครับพี่น้องดีขึ้นให้หลาย
เราเซวันที่ว่าไทย
คลิปนั้นคลิปนี้บ่บอกแล้ว มันบอกว่าได้ครับ
ไปมาไปทางไหนอีก
นี่ครับกินหนังครับพี่น้อง
เออ ไปแล้วเอ้ย กินเอาไปกินเอาไป
อันนี้ก็ วาสนาก็จะสิไปทางไหนครับคุณครับ
ไปหาย่างดีๆเด้อ กินมะม่วงเขาเด้อนั่นเด้อ ถูกมาเลี้ยวเด้อกินมะม่วงเขานั่น โอ้ย
ครับ
ว่า
วาสนาก็ทั่วแล้วครับพี่น้อง
ว่าเลย
ยางทั่วครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง แค่หันหน้าไปก็ยิ้มเลยครับพี่น้อง มื้อนี้อารมณ์ดีแฮงครับพี่น้องโอ้โหว่าอ้ายเขาเป็นหยังครับแต่บางเว้นเห็นไปอยู่แถวฝั่งสระบางหยังอยู่เฮ็ดแต่จองครับโอ้
ไปช่วยเพิ่งสร้างเขา
โอ้
ว่าซื้อสร้างมาใหม่นะ
อ๋อ
งามอยู่
ครับผม
เฮ้ยนี่ ไม่สาวไม่สาว
อืมครับผม
มึงสร้างซอยเขา นี่ลูกตัวนี้เลยนี่ลูก
โอ้
พ่อใหญ่สิริมงคล เลยไปซอยเบื้องเล่า เป็นตาให้เป็นตาฮักเป็นตาแพงมาไหน
บ่แม่นเราเป็นเขมรบ่แต่จอง
ฮะ
บ่แม่นเราเป็นเขมรบ่ครับ
จักแล้วนะเรา
คือว่าไปซอยเบื้องลาวซั่นนี่
เบื้องเล่า เบื้องใช้เบื้องเล่า
เราเป็นเขมรตัว
เบื้องเล่า
เดี๋ยว
แต่เบื้องนี้ประมาณนี้มันกินหลายไปได้มันบ่ขึ้นโตนี่แปลกตานี่หม้อนี่
เป็นยังครับ
ยักษ์ตัวกันนี่ มันกินหลายมันบ่ขึ้นโตไหม มันติดจักบ่ติดอันนี้
อ๋อ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา4 เดือน
ทับแล้วได้ 4เดือนแล้วเนาะครับ
5 เดือน แม่น คือให้กินหลายบ่ขึ้นโตนะมัน
อ๋อ
แปลกตาครับ ถ้าเบิ่งประมาณ2 เดือนนี่
เดี๋ยวให้คนออดเอา พายสิริมงคลกินน้ำเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งตอนที่เพิ่น อาบน้ำอาบหยังแล้วก็ เอาเข้าผูกครับ นี่เลยครับคนออดก็ได้
งามยังมีงามอยู่
พายสิริมงคลนอนแล้วครับโอ้คุณครับพี่น้อง
โอ้ย อู้
โอ้นอนลงอย่างแห้งเลยครับ
จังซี่แหละครับธรรมดาเวลาย่อยครับไม่ย่อยมันต่างกันครับ
โอ้ เป็นจังซี่บ่ครับพี่
ครับ มันเป็นจังซี่ครับ
แตกต่างกับตอนย่อยแห้งเนาะ
ครับ มันธรรมดาเลย
เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้คนก็ยังเปื่อยอยู่ครับนี่ยังบ่ทันหายไปได้หรอก
อ๋อหูที่ว่าเจาะน้ำเกลือนะครับ
แม่นยามันหลาย
นะครับผม
ต้องรักษาไปเรื่อยๆครับมันยังแตกอยู่นี่
เบิ่ง คู่หูเพิ่นครับพี่น้อง ค้ำเบิ่งให้กันครับ
ยังแตกอยู่
นี่ครับหูที่เพิ่นนั่นนี่คนอดเพิ่นก็บอกว่ากำลังรักษากันอยู่ครับ
ครับรักษาก็ยังแดงๆอยู่ครับนี่
เพราะว่า มีปัญหานิดหน่อยครับผม
น้องรักษาไปเรื่อยแล้วมันก็หายครับไม่ยากหรอกครับก็ธรรมดาเลยครับ ต้องรักษาเบิ่งเอาแล้ว
ครับ
ดู
ถูกันแล้วครับพี่น้อง
ยากำแพง
โอ้มันนี่คือบ่ม่วนแท้เนาะครับมันนี้
นะ ธรรมดาครับบ่ม่วนได้ว่า
บ่ม่วนซุมื้อเนาะครับ
ครับ
โอ้
ม่วนทุกมื้อนะครับ
นอนดีแต่ว่านอนให้สบายหู
เนาะ นี่ครับผมพี่น้องบ่แม่นแม่กับลูกเลยครับพี่น้องโอ้เป็นคู่หูดูโอเพิ่นครับ
มันลึงกันแหละครับมันลึงกันนะครับ
ลึงกันแฮงนะครับพี่น้องเบิ่ง
แล้วก็อยู่นำกันโดนครับ
ยืนกวมกันไว้ครับ นอนอยู่นำกันนะครับ
นี่ฮักเดียวใจเดียวครับ
อ๋อ
ตัวอื่นเพิ่นบ่ทับให้ครับ ทับแต่ แม่วาสนานี่ครับ
อ๋อ
แม่อื่นเราบ่ทับให้หรอกครับ แต่เบิ่งครับนี่ให้ภาพบรรยายครับเราอยากบรรยายจะได้หรอครับนี่ มันลึงกันนี่
เบิ่งครับความฮักความผูกพันของเพิ่นครับ ของพายสิริมงคลกับพังวาสนาครับพี่น้อง นี่ครับ แตกต่างกันบ่ครับพี่น้องกับตอนที่กำลังย่อยครับ เพิ่นอะ เบิ่งครับเพิ่นคือสิฮักกันแฮงนะครับ
หากันรุ่น เอาคนเลยครับ
สงสัยสิเป็นคู่เพิ่นตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยเนาะพี่น้อง
แม่นครับแม่น
เพิ่นจั่งได้
เอาก็บอกว่า
มานี่มาจั่งได้มาอยู่นำกันอีกนะครับ
เอา
ดูมันครับ ยืนทับกันไว้ครับพี่น้อง ยืนกวมไว้ บ่ให้ลุกนะครับ ลักษณะแสดงความฮักต่อพญายสิริมงคลครับ
อันบ้านช้างน้อยครับ ช้างน้อยบ่ปานครับ
เพิ่นครับ เบิ่งความฮักของเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ
มาเต้ยมาเยี่ยมแล้วคือบ่ทายจักคลิปเลย ในบ้านเพิ่นยังยากเฮ็ดกับเขาบ่ มาเต้ยมาเยี่ยมมายามแล้วก็
เบิ่งครับพี่น้อง
เฮ็ดกับเขาอยู่
เบิ่งครับ คันได้เว้าได้ฟัง เอ้ย ฟังเอาโลดเด้อครับพี่น้องเอ้ย ฮะ เนาะ นี่ครับพี่น้อง งาบักใหญ่เลยครับ
ไอ้บ่ทายเนี่ย ไอ้บ่ทายแบบมาเต้ยมาเยี่ยมมายาม บ่เอาไหนจะคลิปนี่มาเต้ย โอ้ย ดีเด้อมื้อนี้ เพิ่นมาหาบ่ค่อยได้พ้อกันดอกครับ ยาก ท่านหลายจะไปทางไหนต่อทางไหนดอกเรียกว่า
เบิ่งความฮักของเพิ่น
โอ้ย เอาเดี๋ยวมาเด้อ เอาเดี๋ยวนะ เอา มาเดี๋ยวนะ เอามา โอ้ ดีนะ ไม่เอา ไปอยู่นะ อ๋อ เอา เบิ่งแยงนะครับ ก็ธรรมดานะครับ บ่ติดนิสัยเพิ่นครับ
โอ้
เบิ่งแยงเอาครับ
แตกต่างกันแฮงหลายเนาะ
ครับ
บ่น่าเชื่อเลยว่าสิเป็นจังซี่แหม
บางคนก็ว่าบ่เข้าใจว่ามันสิติดนิสัยครับ เพิ่นบ่ติดนิสัย ยามย่อยธรรมดาแหละครับ
โอ้
ยามย่อย มันบ่ย่อยเพิ่นก็เป็นลายต่างครับ
ครับ คือคนแล้วเนาะพี่เนาะ ครับ ยามกินมาแน่ก็บัดนี้ก็
บอกกันรู้เรื่อง
เออ บอกกันบ่ฮู้เรื่องเนาะ ยามเซาเมาแล้วก็พี่น้องกันคือเก่าเนาะ โอ้ เป็นจังซั่นเนาะ
คือกันครับ คือกัน
จันบึดโตเลย จันบึดวอ
นี่ครับ แตกต่างกันกับตอนที่อันนี้แฮงครับพี่น้อง เบิ่ง
เป็นกำลังใจเด้อ FC ครับเป็นกำลังใจควาญเต้ยนะ
ครับผม
ควาญเต้ยเพิ่นก็ยาก ผมควาญเต้ยครับ งานเพิ่นหลาย ปลูกหญ้าทั้งตัดหญ้าครับ บ่พ้อหน้ากันง่ายๆหรอกครับ
ครับ
ถ้าบ่มีเหตุจำเป็นก็บ่พ้อกันหรอก งานหลาย พ้อกันอีหลีนะครับพี่น้อง ซอยกันครับพี่น้อง
ครับ จังใดก็
ซอยกันครับ
ฝากติดตามช่องพลายบุญส่งน้องธันวานำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาสองคนครับ ให้ทำคลิปให้พี่น้อง แล้วเฮาก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเลยครับผม ช้างอยู่หม่องใด หม่องใดที่ว่าเพิ่นบ่เคยถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวผมกับคอนเทนต์สิขี่เลาะหาเบิ่งถ่ายให้เบิดเลยครับพี่น้อง ตัวใดที่บ่ทันได้ถ่ายครับ เดี๋ยวผมก็กำลังติดต่อเพิ่นอยู่ ตัวใดที่บ่ทันได้ถ่าย บ่ทันได้หยัง ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องให้เบิ่งว่าช้างแต่ละตัว ก็สิบ่คือกันนะครับ เลยก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องเฮานำเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือนควาญอ๊อดครับ หลังจากคลิปนี้เฮาก็สิขอลาไปก่อนเด้อครับผม เพราะว่าบรรยากาศก็สิค่ำแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับผม